ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเพชร channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับการ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผ่น ไม้อัดนะครับกับแผ่น ยิปซัมคือฝ้าฉาบเรียบเนี่ยนะครับ ที่จะมาทำคลิปนี้ให้ชมเพราะว่าหลายต่อหลายคนนะครับเขาเข้าใจผิดนะครับคิดว่าไม้อัดกับ แผ่นยิปซัมนั้นมันยาวเท่ากันเนาะปกติแผ่นยิปซัมยาวเท่าไหร่ช่าง
2 เมตร 40
2 เมตร 40กว้าง
กว้าง2 เมตร 20โอ้เมตร 20
เมตร 20เนาะ
เมตร 20
แต่ว่าไม้อัดไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่า
เพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่ามันเท่ากัน คือผมด้วยความรู้ส่วนตัวนะผมก็ไม่รู้นะครับผมเพิ่งมารู้ในที่ผมทำงานนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะครับแล้วก็ช่างบางคนก็จะตกม้าตายหลายๆคนนะครับคิดว่า แผ่นเรียบกับไม้อัดเนี่ยมันเท่ากันนะแผ่นสมาร์ทบอร์ดอะไรก็เหมือนกันครับมันจะยาวเท่ากับไม้อัดนะครับเดี๋ยวช่างเราจะทำการ วัดให้ดูนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมคลายความสงสัยนะครับ เดี๋ยวฮะนี่ฮะ อันนี้เราแทงจาก ความ กว้างก่อนเนาะอันนี้เราจะวัดไม้อัดก่อนนะครับนะฮะเอาขาออกนิดนึงครับให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
เนี่ยความกว้าง
นี่ฮะเราเกาะจากข้างล่างขึ้นมานะครับ มาถึงด้านบนนะครับ มันจะอยู่ที่ นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ1 เมตร 22 เซนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝ้าฉาบเรียบกันบ้างครับว่ามันยาวเท่าไหร่ ตามที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือ เมตร 20เนาะใช่ไหมช่าง
เมตร 20
เมตร 20นี่ฮะเกาะแล้วฮะ นี่ฮะนี่เมตร 20นะครับ ชัดๆหน่อยนี่ฮะเมตร 20นะครับนี่คือความกว้างของ แผ่นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็เรามาดูความยาวนะครับ ความยาว เดี๋ยวเกาะนี่เลยครับ สุดเลยนะฮะ อันนี้เป็นไม้อัดนะครับ ไม้อัดความยาวจะอยู่ที่
2 เมตร 44
2 เมตร 44แต่ขออภัยนะครับคือเลขมันกลับหัวนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็คงจะ เข้าใจอยู่นะครับ ไม่ต้องกลับด้านก็ได้เนาะนี่เข้าใจอยู่นี่
เออ
ท่านผู้ชมเข้าใจอยู่นี่คือนี่2 เมตร 40อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะอันนี้2 เมตร 44นะฮะ นี่ฮะแล้วเดี๋ยวมาดูความยาวของ แผ่น ฝ้าฉาบเรียบกันบ้างนะฮะ มันซ้อนกันอยู่นะครับ วัดไปทางนู้นหน่อยป๋า เนาะ
ตรงนี้มันอันนี้นะ
วัดไปทางนู้นแหละมันไอ้นี่ไงทางนู้นมันสว่างกว่านะฮะเดี๋ยวเกาะตรงนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูที่ เจ้าตัว แผ่นฝ้าฉาบเรียบนะครับนี่ครับ2เมตร40ครับ แต่ว่าไม้อัด2เมตร44นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ความกว้างก็มันจะห่างกัน2เซน ใช่ไหม ใช่ความยาวจะห่างกัน4เซน
4 เซน
4เซนสมาร์ทบอร์ดก็เหมือนกัน พวกดูล่าวันพวกอะไรพวกนี้ครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็จะยาวเท่ากับไม้อัดนะครับนี่ครับเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากช่างมืออาชีพครับคือครั้งแรกที่ผมมาทำงานผมก็ไม่เข้าใจนะครับคิดว่ามันเท่ากันนะครับแล้วก็ขอบคุณ ช่าง ทึมด้วยนะครับอันนี้ทีมงานจากพัทยายูไนเต็ดนะครับนะฮะเป็น ช่างฝ้าแล้วก็ช่างเฟอร์นิเจอร์มืออาชีพครับประสบการณ์เป็น10 ปีนะฮะก็มาเป็นนายแบบวัดให้เราได้ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะฝากไว้นะครับว่า ระหว่างแผ่น
ยิงหรือปืน
ไม้อัดนะครับโดยทั่วไปนะครับมันจะกว้างอยู่ที่ เมตร22เซน นะครับ เมตร22เซนส่วนทางด้านแผ่นฝ้าฉาบเรียบนั้นจะกว้างอยู่ที่เมตร20เซนนะครับแล้วก็ ความยาว <coughs> ของไม้อัด หรือว่าสมาร์ทบอร์ดนั้นจะอยู่ที่2เมตร44นะครับแล้วก็ ความยาวของ แผ่นฝ้าฉาบเรียบนั้นจะอยู่ที่2เมตร40นะครับนี่ก็เป็นเทคนิคแล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่แต่ว่าก่อนอื่นนะครับคือผมขอ อนุญาตนิดนึงผมยังไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับผมก็แค่นำประสบการณ์แล้วก็นำความรู้เล็กๆน้อยๆที่ได้เห็นนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับได้ฟังกันนะครับคือเรื่องอะไรที่ผมไม่รู้หรือได้เห็นใหม่ๆผมก็จะนำมาแชร์ให้นะครับ แล้วก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ